อารีนาหัวหินสปอร์ตคลับเตรียมจัดศึกเทนนิสรายการใหญ่ระดับโลกนะคะ ITF World Tennis Tour ทั้งหมด 4 รายการในปลายปีนี้ค่ะ สหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือ ITF ร่วมกับอารีนาหัวหินสปอร์ตคลับและพันธมิตร เตรียมจัดการแข่งขันเทนนิสอาชีพชายและหญิงนานาชาติในศึก ITF World Tennis Tour 2025 สะสมคะแนนอันดับโลกทั้งหมด 4 รายการด้วยกัน ซึ่งชิงเงินรางวัลรวมเกือบ 2 ล้านบาทเลยค่ะ โดยนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรี และปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ท่านก็ได้มีการเปิดเผยนะคะในฐานะดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาการจัดการแข่งขัน บอกว่า เทนนิสนานาชาติจะจัดกันที่อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4 สัปดาห์ด้วยกันค่ะ ภายใต้ชื่อรายการ Calcom and CCAU Industry 4.0 ITF World Tennis Tour 2025 โดยช่วง 2 สัปดาห์แรกจะเป็นการแข่งขันของนักเทนนิสชายในศึก M15 หัวหิน 2 รายการด้วยกันนะคะ จะเริ่มวันที่ 20-26 ตุลาคม และต่อเนื่อง 27 ตุลาคมจนถึง 2 พฤศจิกายน จากนั้นจะเป็นเทนนิสหญิงค่ะ W15 หัวหิน อีก 2 รายการ คือวันที่ 10-16 พฤศจิกายน และทัวร์นาเมนต์สุดท้าย 17-23 พฤศจิกายน ทุกรายการมีพี่บอลซุปเปอร์บอลภราดรศรีชาพันธ์อดีตนักเทนนิสมือ 9 ของโลกขวัญใจคนไทย เป็น tournament director หรือว่าผู้อำนวยการจัดการแข่งขัน ซึ่งนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภก็เชื่อนะคะว่าด้วยประสบการณ์ของพี่บอลแล้วก็ที่หัวหินเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมาแล้วหลายรายการ แล้วก็ รวมไปถึงระดับโลกต่างๆ ด้วยการแข่งขัน 4 รายการนี้จะจัดออกมาได้ดี และสร้างความประทับใจให้กับนักกีฬาเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมาค่ะ